นี้เราเคลียร์เรื่องเงินกันไปแล้วนะครับเราให้เขาทำมาใหม่นะครับ น้องสองคนผู้หญิงเนี่ยเขาก็รับทราบไปหมดเขาจะแข่งเดือนพฤษภาครับ เริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ที่เท่าไหร่นะ สี่ พลเอกประวิตรเลยว่าไม่ได้เลยเด็ดขาดเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ถ้าก่อนล่วงหน้าเจ็ดเดือนเนี่ย ถ้าจะคุยกับคืออย่างน้อยๆจะได้มีเวลาพอที่เด็กมันจะได้ซ้อม ร่วมด้วย ใช่ไหมครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากสโมสรสมาชิก
ไม่ยกเครื่องแก้ไม่ได้หรอกไอ้สมาคมฟุตบอลเนี่ยนะ เวลานี้มันลงลึกแล้วก็ มีปัญหาเยอะนะ อันนี้ที่ ที่ปัญหาของที่เห็นเวลานี้ที่คนก็ด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยนะ คือเรื่องของทีมชาติไทย นะ เอ่อเวลานี้ทุกรุ่นอายุ นะทั้งทั้งคิงคัพทั้งอาเซียน ชิงชิงแชมป์อาเซียน แพ้หมดเลย นะเพราะคนไทยมันยอมรับไม่ได้กัน มันยอมรับรับไม่ได้เราก็คิดว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหน ที่ทีมผลประโยชน์ของของทีมก็ไม่ปล่อยตัวนักกีฬามาแล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อการปล่อยตัวนักกีฬาวิธีแก้ก็คือคุณต้องจัดปฏิทิน จัดปฏิทินให้ฟิตนะของสมาคมชาติในยุโรปเนี่ยเขากำหนดช่วงเวลา นะลีกทุกลีกทุกประเทศ จะจบก่อน ถ้าเวลาชิงแข่งบอลโลกมันก็เอาช่วงเวลาของบอลยูโรเนี่ยแข่งในในช่วงนี้ เพราะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยวิธีการของบอลเอเชียเนี่ยนะ เราเป็นผู้นำได้ไหมว่าคุณคุยกับ เอ เอฟ ซี สมมติเราให้สิบหกทีม เนี่ย เราให้สิบหกทีมหรือสิบแปดทีม นะแข่งลีกเนี่ยสิบหกทีมเนี่ยเดือนกุมภาลีกเนี่ยนะ เริ่มกุมภาไปเสร็จกรกฎาหรือหรือที่ได้ต่อต่อไป นะไอ้ลีกซีเกมเนี่ยคุณเรียก เรียกนักกีฬาออกเป็นข้อบังคับเลย ของสมาคมเลยว่า อันเนี้ย สโมสรต่างๆเนี่ยต้องยอมรับปฏิบัติได้ถ้า สมาคมเรียกตัวนักนักกีฬาต้องส่งนักกีฬาให้ ในในในสมัยก่อนยุคยุคนี้ใช่ไหมเขาเขาทำสัญญาสิทธิประโยชน์ได้สี่สี่
ตรงตาม tradition ที่ควรจะเป็น ถ้าตามปกติเนี่ยอย่างสมมติของสองศูนย์สองห้าเมืองไทยเนี่ยไม่รู้มันคิดอะไรมามันก็จะจัดเอาเดือนพฤษภานั่นแหละที่ตอนนี้เอาเอาปัญหาเฉพาะหน้าก่อนอย่างที่ท่านพูดอย่างที่ครู เอ่อ เอ่อโจและก็ทางสมาคมเนี่ยมีความคิดอย่างเราจะคุยทำความเข้าใจกับสโมสรสมาชิกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวขอฟังจากทางสมาคมครับ
ครับครับขออนุญาตครับท่านประธานผมยุทธนาบริหารจัดการก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนไทยลีกนี่ก็ติดลบอยู่สี่ห้าร้อยล้านนะครับเนื่องจากว่าแพงที่สุดในอาเซียนนะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดนะครับที่ที่ท่านแนะนำเราต้องเปลี่ยนรูปแบบว่า ไม่ต้องถึงขนาดเก็บตัวสองเดือนนะครับ ผมว่าระหว่างว่าดีขึ้นแน่นอนอย่างอย่างแมตช์คิงคัพคิงที่สามเนี่ยจูนติดแล้วไอ้ไอ้ไอ้เล่นครั้งแรกเนี่ยก็กระตุก